สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับรายการนกขมิ้น on tour กันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้ขอนำทุกท่าน มาไหว้พระขอพรหลวงพ่อปลดหนี้วัดพระธาตุวาโย หรือชาวบ้านเรียกกันว่าวัดห้วยน้ำทิพย์ ตำบลลาดกระทิง อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ซึ่งวัดนี้ถือได้ว่าเป็นวัดอันซีนแห่งใหม่ของจังหวัดฉะเชิงเทราเลยนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้มีคนมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อปลดหนี้กันอย่างเนืองแน่นทุกวันเลยครับ ไฮไลท์สำคัญของการมาเที่ยววัดพระธาตุวาโยมีอยู่ 3 จุดด้วยกันครับ ที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าจะอยู่จุดไหนกันบ้าง จุดที่ 1 ขอพรหลวงพ่อปลดหนี้ และแน่นอนว่าชาวบ้านที่มาสักการะบูชาต่างขอพรให้ทุกคนปลดหนี้ปลอดหนี้กันเลยครับ แรงศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนจะเยอะขนาดไหนดูจากคนที่มาในวัดครับ วันนี้ถือว่าคนมากันแน่นวัดจริงๆ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของการท่องเที่ยวนะครับ ที่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์แล้ว คนก็จะเยอะมากกว่าวันปกติแน่นอน แต่ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับรายการนกขมิ้น on tour นะครับ เพราะเราสามารถหาที่สวยๆมาฝากเพื่อนๆได้อยู่แล้ว มาในส่วนไฮไลท์จุดที่2นั่นก็คือพระธาตุวาโย ที่มาของพระธาตุวาโยมีเรื่องราวเล่าขาน ในปีพ.ศ. 2528 คุณแม่สุจิตาได้นิมิตเกี่ยวกับเรื่องเมืองวาโยนคร ว่าในอดีตดินแดนแห่งนี้เคยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ จึงถูกขนานนามว่าวาโยนคร ซึ่งมีท้าวแสนคำฟ้าเป็นเจ้าเมือง ที่นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ดินแดนแห่งนี้ แต่ด้วยภัยธรรมชาติและการเกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ เลยทำให้ดินแดนแห่งนี้สาบสูญไปจนถึงปัจจุบันครับ ลักษณะของเจดีย์เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำ ประดับด้วยกระจกสีเหลือง สีน้ำเงิน สีขาว งดงามแปลกตามากๆครับ ด้านในมีพระพุทธรูปจำนวนมาก และภาพเขียนสีน้ำมัน บอกกล่าวเรื่องราวของพุทธประวัติ นอกจากนี้ยังมีส่วนของบันไดที่จะขึ้นไปด้านบน ทางขึ้นบันไดค่อนข้างจะแคบนะครับ บันไดค่อนข้างชันและมีหลายชั้นนะครับ ถ้าใครจะขึ้นไปก็ต้องเตรียมพร้อมร่างกายไว้ให้ดีในส่วนของชั้นบนสุดครับ เราจะสามารถมองเห็นทิวทัศน์ รอบๆวัดทั้งมุม 360 องศาเลยครับ ชั้นบนสุดอากาศเย็นสบายมากๆครับ มีลมพัดเข้ามาข้างในตลอดเลย มองจากมุมนี้เราจะเห็นอ่างเก็บน้ำลาดกระทิงครับร่มรื่นเย็นสบายทีเดียว พาเพื่อนๆชมวิวทั้ง 360 องศารอบๆวัดเลยครับ ส่วนมุมนี้เราจะมองเห็นพุทธศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธาครับกำลังไหว้หลวงพ่อปลดหนี้เพื่อขอพรกัน จากนั้นเราก็มาชมความงามของรอบๆพระธาตุวาโยกันครับ มาถึงจุดไฮไลท์จุดที่ 3 ของวัดนะครับ จุดนี้คือจุดที่มาไหว้หลวงพ่อใหญ่ประทานพร องค์หลวงพ่อใหญ่ประทานพร มีความสูง 29 เมตร หน้าตักกว้าง 20 เมตร ใช้งบประมาณในการก่อสร้างถึง 15 ล้านบาท หลวงพ่อใหญ่ประทานพร เป็นพระพุทธรูปปางประทานพร มีการวางศิลาฤกษ์ในปี 2535 แล้วเสร็จในปี 2537 ครับ หลังจากพาเพื่อนๆไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครบทั้ง 3 จุดแล้วนะครับ ก็ขอพาเพื่อนๆเดินชมรอบๆบริเวณวัดกันบ้างครับ จากมุมนี้เราจะสามารถมองเห็นพระธาตุวาโย สูงเด่นเป็นสง่าสวยงามทีเดียวครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ วัดพระธาตุวาโย สวยงามถูกใจกันหรือเปล่า ในคลิปนี้ทางรายการนกขมิ้น on tour ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน โปรดติดตามรับชมตอนต่อไปครับ